เทคนิคการพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ ชื่อเทคนิคและวิธีการ เทคนิคการพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นแนวคิดในการพัฒนาองค์การโดยเน้นการพัฒนาการเรียนรู้สภาวะขององค์การเป็นผู้นำในองค์การ และการเรียนรู้ร่วมกันของคนในองค์การ เพื่อให้เกิดการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ประสบการณ์และทักษะร่วมกัน และพัฒนาองค์การอย่างต่อเนื่องทันต่อสภาวะการเปลี่ยนแปลงและการแข่งขัน วัตถุประสงค์ของเทคนิคและวิธีการ หนึ่ง การเปิดเสวนาประเด็นโดยสามารถแสดงออกในกลุ่ม รวมถึงสนใจและมุ่งเน้นที่เป้าหมายต่างๆได้ สอง เรียนรู้บริบทต่างๆเกี่ยวกับองค์กร สาม การคิดเกี่ยวกับระบบนิเวศโดยมีมุมมององค์รวมท่ามกลางส่วนที่พึ่งพาอาศัยกัน ตลอดจนการรับรู้ว่าความซับซ้อนทางวิทยาศาสตร์คือองค์ประกอบสำคัญในความเข้าใจว่าองค์กรมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไร สี่ การเรียนรู้วัฒนธรรมกุญแจสำคัญของพฤติกรรมด้วยการเรียนรู้หรือมุ่งเน้นวัฒนธรรมคือสิ่งที่เป็นรูปร่าง โดยจิตใจและแกนคุณค่าขององค์กรนั้นให้ผลเคยประสบความสำเร็จในอดีต ห้า สิ่งที่เป็นนามธรรมคือความสามารถที่จินตนาการต้นแบบปัญหาและทางเลือกการแก้ปัญหา หก กฎง่ายและแบบแผนโดยรับรู้ความสัมพันธ์ในพฤติกรรมหรือผลลัพธ์ในฐานะความหมายโดยตรง หรือแนวทางในอนาคต เจ็ด ความยืดหยุ่น ความแข็งแรงของบุคลิกและความมั่นคงในความสัมพันธ์ของมนุษย์ได้ขับเคลื่อนจากความแข็งแรงคุณค่าที่ดีและเครือข่ายความใกล้ชิดองค์กรที่หลากหลายอีกด้วย แปด การนำมาประยุกต์ใช้ ความสามารถในการเปิดเพื่อการเปลี่ยนแปลงการนำเข้าของข้อมูลที่ได้รับมาเพื่อการปรับตัวขององค์กรจากข้อมูลใหม่ แนวคิด และทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคและวิธีการ คิด อาร์กิริช และโดนัลด์ ชุน ได้ให้คำนิยามการเรียนรู้ทั้งสองรูปแบบที่มีความสำคัญในการสร้าง Learning Organization คือ Single Leap Learning หมายถึงการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นแก่องค์กรเมื่อการทำงานบรรลุผลที่ต้องการ ลักษณะการเรียนรู้แบบที่สองเรียกว่า Double Leap Learning หมายถึงการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นเมื่อสิ่งที่ต้องการให้บรรลุผลหรือเป้าหมายไม่สอดคล้องกับผลการกระทำ ปีเตอร์ เซงเก้ เชื่อว่าหัวใจของการสร้าง Learning Organization อยู่ที่การสร้างวินัยห้าประการ ในรูปแบบของการนำปฏิบัติของบุคคล ทีม และองค์กรอย่างต่อเนื่อง วินัยห้าประการที่เป็นแนวทางสนธิการปฏิบัติเพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ทางองค์การมีดังนี้ หนึ่ง Person Master มุ่งสู่ความเป็นเลิศและรอบรู้ สอง Mental Model มีรูปแบบวิธีการคิดและมุมมองที่เปิดกว้าง สาม Shared Vision การสร้างและสานวิสัยทัศน์ สี่ Team Learn การเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม ห้า System Thinking มีความคิดความเข้าใจเชิงระบบ กระบวนการหรือขั้นตอนการใช้เทคนิคและวิธีการ องค์การแห่งการเรียนรู้ คือการพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของคนทำงานบนพื้นฐานของการเรียนรู้ โดยมีกระบวนการดังนี้ หนึ่ง กำหนดกลยุทธ์ที่เหมาะสมในเชิงปฏิบัติการ คือ หนึ่งจุดหนึ่ง กลยุทธ์ชี้นำ โดยคณะผู้บริหารระดับสูงร่วมรับผิดชอบและสนับสนุน หนึ่งจุดสอง กลยุทธ์ปลูกฝัง โดยให้คณะทำงานในสายทำงานด้านทรัพยากรบุคคลเป็นผู้รับผิดชอบ หนึ่งจุดสาม กลยุทธ์ปฏิรูป โดยคณะทำงานพิเศษจากทุกๆ หน่วยงานในองค์การมารวมกันรับผิดชอบดำเนินการ สอง กำหนดแผนงานให้ชัดเจน ดังนี้ สองจุดหนึ่ง ปรับโครงสร้างในการบริหารให้เป็นการทำงานแบบทีม สองจุดสอง จัดทำแผนทรัพยากรบุคคลให้สอดคล้องกับโครงสร้างในการบริหารงานให้มีลักษณะเป็นฐานทำงานเป็นทีม โดยวางแผนพัฒนาองค์ความรู้โดยการฝึกอบรมและพัฒนาประสบความพร้อมทักษะจากการเรียนรู้ในที่ทำงาน สองจุดสาม จัดทำแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ประกอบการฝึกอบรมและการเรียนรู้ประเภทต่างๆ เช่น ห้องฝึกอบรม ห้องประชุม โสตทัศนูปกรณ์ เป็นต้น สาม เปิดโอกาสให้ทุกคนได้รับรู้กลไกของการพัฒนาและผลกระทบทุกๆ ด้านที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลง สี่ พัฒนาพื้นฐานสำคัญขององค์การเรียนรู้ดังนี้ สี่จุดหนึ่ง มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เพื่อให้เก่งในทุกๆ ด้าน เก่งในการเรียนรู้ เก่งคิด เก่งทำ มีไหวพริบปฏิภาณ มีความเพียรพยายามตั้งแต่เยาว์วัย และใฝ่รู้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย เพื่อให้สอดคล้องกับโลกยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งเป็นโลกแห่งการเรียนรู้ ที่ต้องมีการเรียนรู้ไปตลอดชีวิต โดยมีการคำนึงถึงประเด็นต่างๆ เหล่านี้ การสร้างวิสัยทัศน์ส่วนตน ซึ่งได้แก่ความหวังของแต่ละคนที่ต้องการจะให้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นในชีวิตของตน มุ่งมั่นสร้างสรรค์ มีความขยันใฝ่ดี มีพัฒนาการอยู่ตลอดเวลา ใช้ข้อมูลเพื่อวิเคราะห์และตัดสินใจเพื่อให้มีระบบคิดและการตัดสินใจที่ดี ฝึกใช้จิตใต้สำนึกสั่งงาน เมื่อให้การทำงานเป็นไปโดยอัตโนมัติและได้ผลงานที่ดี สี่จุดสอง รูปแบบวิธีการคิดและมุมมองที่เปิดกว้าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ที่ได้สะสมมาตั้งแต่เด็กกับพื้นฐานของวุฒิภาวะทางอารมณ์ของแต่ละบุคคล ทำให้ความคิดและความเข้าใจของแต่ละคนแตกต่างกัน และหากปล่อยให้ต่างคนต่างคิด จะกลายเป็นปัญหาใหญ่เพราะมีการยึดติดกับรูปแบบและวิธีการที่ตนเองคุ้นเคย ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัว สี่จุดสาม การสร้างและสานวิสัยทัศน์ ให้ทุกคนได้รู้ได้เข้าใจและได้สนับสนุนและมีส่วนร่วมในการดำเนินการให้เป็นรูปธรรม โดยมีการนำวิสัยทัศน์ที่ได้สร้างขึ้นมาเป็นเป้าหมายของการกำหนดแผนกลยุทธ์ เพื่อสานให้วิสัยทัศน์เป็นจริง ด้วยแผนการปฏิบัติต่อไป สี่จุดสี่ การเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม เป็นการเน้นการทำงานเป็นทีม โดยให้ทุกคนในทีมงานใช้วิจารณญาณร่วมกันตลอดเวลาว่ากำลังทำงานอะไร จะทำให้ดีขึ้นอย่างไร เป็นการเรียนรู้ร่วมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลสามัคคี ขยันคิด ขยันเรียนรู้ และขยันทำด้วยความเชื่อว่าการเรียนรู้ในลักษณะนี้จะช่วยเสริมสร้างอัจฉริยภาพของทีมงาน สี่จุดห้า ความคิดความเข้าใจเชิงระบบ เพื่อให้ทุกคนมีความเข้าใจชัดเจนถึงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ทำให้มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาพรวมจะได้สามารถเผชิญกับภาวะวิกฤตและการแข่งขันได้ ห้า พัฒนาพนักงานในระดับผู้นำองค์การ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าโครงการหรือหัวหน้าทีมงานให้มีความเข้าใจบทบาทของผู้นำในองค์การเรียนรู้ จะได้มีการปฏิบัติให้มีคุณลักษณะเป็นผู้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้และเป็นผู้ให้การสนับสนุนผู้อื่นในการปฏิบัติงานให้ราบรื่น หก มอบหมายภารกิจและกระบวนการงานต่างๆแก่ทีมงานเพื่อให้สามารถบริหารและรับผิดชอบด้วยตัวเองได้ เป็นการเพิ่มอำนาจให้แก่พนักงานจะได้เกิดความคล่องตัว เจ็ด สร้างวัฒนธรรมองค์การด้านการพัฒนาและปรับปรุงงานให้ดีขึ้นตลอดเวลา แปด การทำการประเมินผลเพื่อปรับปรุงผลงานเสมอ ประโยชน์และจุดเน้น เค เอช เอ Knowledge ความรู้ โดยวิธีนี้เป็นการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับองค์กรให้แก่พนักงาน หรือบุคลากรขององค์กรนั้น โดยสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพื่อสร้างแหล่งความรู้ สถานที่การเรียนรู้สำหรับบุคลากร เพื่อเป็นประโยชน์ แนวทางในการปรับตัวขององค์กรนั้นอีกด้วย Skill ทักษะ เป็นการเสริมสร้างทักษะความเป็นผู้นำขององค์กร ในตำแหน่งผู้จัดการ รองผู้อำนวยการ ตลอดจนเจ้าของบริษัท หรือตำแหน่งผู้บริหารจัดการองค์กร เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับการบริหารองค์กรว่าต้องบริหารอย่างไร เพื่อให้องค์กรได้ประสบความสำเร็จ หรือต้องปรับตัวอย่างไร เพื่อให้องค์กรได้ทันสมัยกระแสโลกาภิวัตน์ในปัจจุบัน และยัง ยังเป็นการฝึกทักษะแก่พนักงานองค์กรอีกด้วยว่าพนักงานต้องควรอยู่ในตำแหน่งใด เพราะต้องวางให้ถูกตำแหน่งความถนัด รวมถึงการใช้เครื่องจักรให้ใช้อย่างชำนาญ ถูกต้องและระมัดระวังอีกด้วย Attitude ทัศนคติ เป็นการฝึกทัศนคติแก่องค์กรในด้านบวกเพื่อให้พนักงานและบุคลากรเพื่อพวกเขาได้ผูกพันกับองค์กร มององค์กรในแง่บวก รวมถึงให้พวกเขาได้มีกำลังในการทำงาน องค์กรจะได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในหมู่สังคม ความเหมาะสมสำหรับตำแหน่งงาน ผู้บริหารองค์กร ผู้นำองค์กร เพื่อให้มีความสามารถในการบริหารองค์กรเพื่อให้องค์กรประสบความสำเร็จ ผู้รับบริการ ลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าได้รู้จักกับองค์กรมากขึ้น คู่ค้า เพื่อให้คู่ค้าดูแนวทางการบริหารองค์กรและได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ พันธมิตร หุ้นส่วน เพื่อให้ดูแนวทางการบริหารองค์กรและได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ บุคลากร เพื่อให้มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรอย่างระมัดระวัง รวมถึงได้มีความรู้เกี่ยวกับองค์กร ทำให้องค์กรมีความรู้จักมากขึ้น ชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้ผูกพันสนับสนุนและพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในยามภัยพิบัติ เพื่อได้ช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกัน กิจกรรมที่ใช้กับเทคนิคและวิธีการ การฝึกอบรมปฐมนิเทศสำหรับพนักงานองค์กรหรือบุคลากรใหม่ การศึกษาดูงานขององค์กรอื่นซึ่งเป็นคู่ค้าหรือพันธมิตรหุ้นส่วนในองค์กรนั้น การจัดเวทีเสวนาให้ความรู้ขององค์กรในชุมชน สื่อ อุปกรณ์และสถานที่ดำเนินการ ดินสอ ปากกา สมุดบันทึก กระดาษเอกสารต่าง ๆ ในการดำเนินการ บทในการพูดอบรม ปราศรัย คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ โน้ตบุ๊ก โปรเจคเตอร์ ไมโครโฟน สถานที่ส่วนใหญ่จะใช้หอประชุมเป็นหลัก เพราะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่พอที่จะรวมพลในการประชุมให้ความรู้ได้
ข้อดีข้อเสียของเทคนิคและวิธีการ ข้อดีเพื่อให้บุคลากรหรือพนักงานได้มีความรู้เกี่ยวกับองค์กรมากขึ้น รู้จักเทคโนโลยีให้สอดคล้องกับยุคโลกาภิวัตน์ รู้จักใช้เครื่องจักรให้ถูกต้องและระมัดระวัง รวมถึงมีความผูกพันกับองค์กรที่ดีอีกด้วย องค์กรได้มีเป้าหมายการพัฒนาอย่างชัดเจน ข้อดีข้อเสียของเทคนิคและวิธีการ ข้อเสียทำตามแบบที่เคยทำเห็นแต่ภาพลวงตา ไม่ได้แก้ปัญหาตรงสาเหตุที่แท้จริง ยึดติดอยู่กับเหตุการณ์มากเกินไป การปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลงวิธีการต้องคอยให้เกิดข้อขัดข้องหรือปัญหาในการทำงาน แนวทางการประยุกต์ใช้ในการพัฒนาบุคลากรในองค์กร หนึ่ง มีการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ โดยอาศัยหลักทางวิทยาศาสตร์ เช่น การใช้วงจรของเดมมิง สอง มีการทดลองปฏิบัติในสิ่งใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ต่อองค์กรเสมอ อาจจะเป็น Demonstration Project หรือจะเป็น Ongoing Project สาม มีการเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต มีการบันทึกข้อมูลเป็น เคส สตัดดี้ เพื่อให้สมาชิกในองค์กรได้ศึกษาถึงความสำเร็จและความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในอนาคต มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของสมาชิก สี่ มีการเรียนรู้จากผู้อื่น โดยการใช้การสัมภาษณ์ การสังเกต เป็นต้น เป้าหมายการพัฒนาและผลลัพธ์ที่ได้ เป้าหมายการพัฒนาความสามารถของบุคลากรในแต่ละตำแหน่งโดยการอบรม รวมถึงการฝึกใช้เครื่องจักรในการผลิตให้ถูกต้องและระมัดระวัง องค์กรต้องมีผลิตภัณฑ์เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ผลลัพธ์ที่ได้ บุคลากรได้มีพลังใจในการทำงาน มีความรู้และร่วมด้วยช่วยกันทำให้องค์กรดำเนินเป้าหมายโครงการได้อย่างราบรื่น องค์กรได้มีผลิตภัณฑ์พอต่อความต้องการนั้นขึ้นอยู่กับทรัพยากร เงื่อนไขหรือข้อตกลงเกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการ ต้องมีสถานที่ที่เหมาะสม สะอาด ใช้ได้จริงเพื่อผลประโยชน์และทัศนคติที่ดีของบุคลากรที่มีต่อองค์กร สื่ออุปกรณ์ตั้งพร้อมและใช้ได้ตลอดเวลา และตอนดำเนินการต้องตรวจสอบสื่อและอุปกรณ์เสมอว่าถูกต้องไหม ใช้ได้ไหม ต้องมีงบประมาณในการดำเนินการที่เหมาะสม โปร่งใส และตรวจสอบได้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ